ครับจริงจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากเล็กๆว่าตัวเราเองอยากทำงานศิลปะ แล้วก็ อยากเชิญน้องๆนักแสดงที่สนิทกันเนี่ยฮะเข้ามาจริงๆอยากจะปลุกกระแสเรื่องเขาเรียกว่าคือทุกวันนี้เราอยู่กันแบบวัตถุนิยมค่อนข้างเยอะนะครับและจริงๆความงามบางประเภทเนี่ย มัน ถ่ายง่าย ๆ ก็สวยได้อะไรประมาณนั้น นะครับจริงจริงๆ จะบอกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสวยความงามอยู่แล้ว แล้วบางทีแค่ พื้นทรายท้องฟ้าหรืออะไรง่าย ๆ ก็ ทำงานศิลปะได้แล้วแค่นั้นครับ อะไรนะฮะ ต้องขอถามตัวดารานักแสดงครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าน่าจะเป็นงาน แรก ๆ ของแอฟเลยค่ะที่ถ่ายรูปประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่จอร์จค่ะที่เลือกแอฟมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน 30 ท่าน
ครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาอยู่ในผลงานดีๆของพี่จอร์จนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานการกุศลด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีค่ะ คือหนูเองก็ทำงานกับพี่จอร์จมาสองสามรอบแล้ว แล้วพอได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันอีกก็ยิ่ง happy ไปใหญ่เลยค่ะ
อะไรนะคะ ดีค่ะสวยก็ถ่ายกันที่สมุยปีที่แล้วค่ะไปถ่ายแบบสวย ถูกใจค่ะ สวยมากปริ้นไว้ใบหนึ่งสิจะไว้ที่บ้าน
อันนี้ส่งให้ที่บ้าน
โอเคอ่ะส่งไปที่บ้านอยากได้บ้านใหญ่ๆอ่ะไม่อยากได้ในเล่มอ่ะ
ส่งให้ที่บ้านทุกคน นี่ส่งอันนี้ส่งอันใหญ่
โอเคส่งอันใหญ่เออส่งอันใหญ่
ส่งอันใหญ่ส่งอันใหญ่ไม่ได้ส่งอันเล็ก
<laughs> โอเค
คะ รูปที่ออกมาถูกใจมากเลยค่ะคล้ายๆพี่แอฟเพราะว่าปกติแบบก็จะอย่างเงี้ยเนาะโดนเชิญชวนอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เราก็ยังเด็กไงยังไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ เหมือนเดิมพอถ้าเป็นพี่จอนแล้วเราก็มั่นใจแล้วเราก็เต็มที่ค่ะดีใจรูปออกมาสวยมาก
ค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะมีมุมที่เซ็กซี่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> พอเห็นรูปแล้วก็รู้สึกแบบโอ๊ยนี่เราเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็จริงๆเห็น photobook ผลงานพี่จอร์จมาเยอะแล้ว แล้วก็พอได้เห็นตัวเองในผ่านเลนส์ของพี่เขาเราก็แบบอุ๊ยชอบค่ะ แล้วก็หลาย ๆ ภาพด้วยเราก็ชอบรู้สึกว่าเป็นงานที่ทุกๆคนเลยที่เป็นแฟนคลับของพวกเรา หรือว่าใครก็ตามที่อยากทำบุญเนี่ยก็ไม่ควรพลาด
อะไรนะฮะ
ค่ะทำไมถึงเลือกทำบุญ
การกุศลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้วว่าดาราทุกคนเนี่ยคือทำบุญกันบ่อยอยู่แล้วนะฮะที่มี คือไม่อยากทำงานนี้เป็น commercial หรือทางการค้าใดๆนะฮะคืออยากให้มันเป็นศิลปะโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีรายรับเข้ามาเราก็จะมอบให้แก่การกุศลดีกว่านะครับ
อันนี้ภาพนี้จะแสดงถึงเมื่อไหร่คะภาพทั้งหมดเนี้ยค่ะ
อะไรนะฮะ อ๋อมีถึงวันที่6นี้ครับ ครับ อะไรนะครับ
อะไรนะ อ๋อ
ครับก็อยากจะ ฝากผลงานของน้องๆในรูปแบบ ศิลปะ อาจจะแปลกตาสำหรับคนไทยนิดนึงนะครับแต่ก็ใครถ้าถูกใจก็ลอง ซื้อนะครับ ติดต่อร้าน นายอิน
ไม่อินนะ
นั่นคือนายอินนะครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะหลายคนเห็นว่าน้องๆดูเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วจริงๆแล้วตอนถ่ายนี่ใส่เสื้อผ้าอยู่
ค่ะ ค่ะ ใส่สิครับ ครับใส่เขาเรียกว่าอะไรเกาะอกอะกางเกงขาสั้นครับ
เรียก
แล้วก็นำมารีทัชด้วยคอมพิวเตอร์ตอนหลัง ครับผม
ว่า safe สำหรับน้องๆทุกคน
safe มากครับ